ละครสั้นช่อง PJ ครับ ตอนยืมบาซูก้ามาจัดการผีท่อ วันนี้เราจะไปจัดการเจ้าผีโครงกระดูกตรงท่อระบายน้ำกัน แต่จะบุกไปดื้อๆเลย มันก็อันตรายไปหน่อย หาอาวุธแถวนี้ที่พอจะคิดออก ก็มีที่นี่แหละที่เดียว แก๊งยากุซ่าดำนั่นเอง เนียนๆถีบจักรยานเข้าไปในตึกเลย หนูขอยืมปืนบาซูก้าหน่อยนะคะ จัดไปโลด ได้ปืนแล้วมุ่งตรงไปสู่ท่อระบายน้ำ เอ แต่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนี่นา ทางลัดก็ต้องผ่านไปทางโรงเรียนนี่แหละ ขับออกรั้วด้านหน้านี้ก็จะเจอท่อระบายน้ำแล้ว นี่ไง จ๊ะเอ๋ ไปกันเลย ผีโครงกระดูกหรือจะสู้กับจรวดของปืนบาซูก้า แต่ผีมันก็อยู่ลึกเข้าไปนี่นา เรามีจักรยานแล้วเราจะเดินให้เหนื่อยทำไมเล่า ถีบจักรยานเข้าไปเลย โอเค ลุย ไกลเหมือนกันนะเนี่ย อะ ข้างหน้ามีเงินตกอยู่ด้วย เก็บเงินก่อนแล้วค่อยว่ากัน เงินสำคัญกว่าผีโครงกระดูกล่ะนะ ได้มาแล้ว ปึกเบ้อเริ่มเทิ่ม อ้าว เจ้าผีโครงกระดูกอยู่ข้างหน้านี่เอง เอาบาซูก้าไปกินหนึ่งลูก นี่แน่ เป็นยังไงล่ะ วาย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  ตายแล้ววิ่งเร็วชะมัด ระยะแค่นี้ถ้าเกิดเราหันไปยิง เราก็ต้องโดนระเบิดไปด้วย นี่ไง หัวทิ่มเลย บาซูก้านี่ไม่ดีเลย พออยู่ระยะใกล้ๆ ก็อาจจะตายได้ วิ่งก็ช้า ขอโกงหน่อยแล้วกัน หา ขนาดบินหนีแล้วนะ ทำไมโผล่มาไวจัง เจ้าผีโครงกระดูก เอาไปกินอีกหนึ่งลูก เฮ้ย นึกว่าจะตายซะแล้ว จัดการมารัวๆไปเลย วายวายวาย มันวิ่งเข้ามาอีกแล้ว คุณลุงช่วยขับรถชนมันหน่อยค่ะ เอ้า ชนไม่โดนซะงั้น วิธีเดียวที่เราจะรอด คือหนีเข้าไปนั่งบนรถยังไงล่ะ จะเอาบาซูก้ามายิงผีโครงกระดูก ไงเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย เรียบร้อย แต่ในที่สุดก็จัดการได้แล้วอะนะ ลาก่อนเจ้าผีโครงกระดูก รอบนี้ฉันชนะ